วันที่2ช่วงบ่ายเราก็เดินทางต่อไปที่ บ้านดำ
บ้านดำสวยงาม
บ้านดำเนี่ยป๊าป๊าก็ คาดหวังมากนะเพราะว่าไม่เคยไปแล้วก็อยากจะเห็นผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีอ่ะซึ่งก็สมใจมากๆนะครับ นี่นะครับเป็นอาคารหลังใหญ่ที่แสดงผลงานศิลปะของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะครับก็เต็มไปด้วยพลังนะ พลังแล้วก็ความอ่อนช้อยต่างๆนะครับมีเก้าอี้มีโต๊ะต่างๆที่เกี่ยวกับเขาสัตว์นะมากมายนะครับ แล้วเราก็ไปถ่ายรูปกับร่วมกับผลงานของท่านนะครับ เรียกว่าผลงานแต่ละชิ้นนี่ ทรงพลังมากๆนะครับ เราก็ออกมาจากอาคารจริงๆมีทั้งหมดประมาณ20อาคารนะที่แสดงนะเราเดินไปแค่ไม่กี่จุดนะเพราะว่าเรามีเวลาแค่ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ เรียกว่าต้องเร่งกันเดินนะครับแต่ละจุดนี่ก็ เรียกว่าเราเดินไปไม่ถึงนะแต่ว่าเราเดินอาคารหลักสำคัญแล้วล่ะแล้วก็มีการแสดงศิลปะเต็มไปหมดนะแต่ละที่ครับ นะครับมี ลานเด็กเล่นให้ด้วยนะครับอันนี้น่าเป็นห้องทำงานของอาจารย์ถวัลย์เพราะมีแอร์ด้วยนะข้างๆอ่ะ ก็มีหอมีอาคารต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับจากนั้นเราไปที่วัด ร่องเสือเต้นสีอะไรปันปัน น้ำ
สีน้ำ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีฟ้านะครับที่นี่เรียกว่าเป็นธีมสีฟ้ากันเลยนะครับสีฟ้าสีทองซึ่งมีความสวยงามละมุนมากอันนี้ คนผู้สร้างนะครับเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ แต่นั่นก็ มีศิลปะมีรูปแบบของตัวเองนะครับเรียกว่า วัดร่องเสือเต้นก็มีความโดดเด่นในด้านศิลปะมากๆนะครับ
เสือเต้นนะ
แล้วพระประธานนะเขาเป็นสีขาวมุกนะสวยงามมากๆเลยนะครับ
มีลูกเสือด้วยเสือเต้นเสือเต้น
ลูกเสือข้างอาคาร นี่ มีปีกด้วยมีเทพมีปีกด้วยนะ
ไม่ใช่แล้ว
จาก นั้นเราก็เดินทางเข้าที่พักนะ ชื่อโรงแรมวังคามนะครับเพราะจุดนี้เป็นจุดกลางของเชียงรายแล้วก็ใกล้จุดที่เราจะไปเที่ยวต่อก็คือ เป็นสวนดอกไม้นะครับแล้วก็เป็นถนนคนเดินนะครับจากโรงแรมนะเราก็เดินออกมาเลยติดกับถนนคนเดินนะครับแล้วก็เดินเที่ยวต่างๆก็เรียกว่ามีของกินเพียบ แล้วของขายก็เพียบเหมือนกันเอาแล้วก็ถนนก็แยกไปได้หลายทางมากๆแล้วคนก็เต็มไปหมดนะครับ
โอ้ยเต็มจนเดินไม่ไหวแล้ว
นี่เราไปงานเชียงรายดอกไม้งามปีที่20เขาจัดมาแล้วปีที่20นะครับเรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเดินเห็นดอกไม้นี่เป็นนับล้านล้านแสนแสนล้านล้านต้นนะประดับประดามีน้ำตกมีสวนน้ำตกมีดอกไม้เมืองหนาวต่างๆนะเรียกว่าเต็มพื้นที่เลยนะครับ มองไปทางไหนก็ถ่ายรูปได้สวยหมด นี่ดอกทิวลิปก็มีนะ ทิวลิปก็สวยนะครับ แล้วก็มีน้ำพุ มีดรายไอซ์ต่างๆ มีน้ำตก มีการตกแต่งนี่เป็นอุโมงค์กล้วยไม้ อันนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็มี เวทีกลางด้วยนะ เวทีกลางเขากำลังมีการแสดงนะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ซึ่งก็มีการแสดง มีการ แสดงของเด็กนักเรียนด้วยนะ นี่
แสดงว่าชอบดู
เพลงอะไรอ่ะ คนก็ดูเต็มไปหมดเลย ผู้ปกครองต่างๆก็มาดูเต็มไปหมดนะ นี่เพลงอะไรอ่ะ
มึงงาน
เออนะ นี่นะก็เรียกว่า เต็มพื้นที่ นี่ดอกไม้เต็มสุดๆ แล้วก็ถ่ายรูปกันเนี่ยก็สวยนะ แต่แล้วก็แวะมากินข้าวนะ เรียกว่ากว่าจะฝ่าผู้คนไปได้เนี่ย กว่าจะหาที่นั่งได้เนี่ย ยากมากนะครับ ไม่มีที่นั่งเลย เดี๋ยวดูนะครับ สุดท้ายเรามานั่งที่ไหนกินข้าว นี่เราไปซื้ออะไรเนี่ย เครื่องบินใช่ไหม นกบินใช่ไหม
ใช่
คนขายก็ปาให้เราดูวิธีการนะ เราก็ซื้อของต่าง ซื้อมากินนะครับ เรามากินที่พื้น ในสวนดอกไม้นั่นแหละ นะครับ เพราะไม่มีโต๊ะให้กินนะครับ แล้วเราก็เดิน
แล้วหมดเลย
ชมอีกนิดหน่อยนะ ยังมีหลายจุดที่เรายังไม่ได้ชมนะ
ใช่
มีกำแพงเมือง คล้ายๆเป็นกำแพงเมืองที่มีต้นไทรนะ สวยๆสวยงามมากๆนะครับ
สวยงามสุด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 
ครับแล้วเราเดินกลับโรงแรมนะ 3 ทุ่มแล้วกลับโรงแรมผ่านหอนาฬิกาสวยมาก
สามทุ่ม